หลาดใหญ่ สองพันยี่สิบสี่ เป็นยังไง อยากกินมากๆ เพราะจำได้ตั้งแต่รอบที่แล้วว่าแบบอร่อย
ปีที่แล้วมีคนตามมาเยอะเลยจริง
เยอะจริงไหมเยอะจริงไหม
จริงจริงเยอะจริงเยอะจริงมาพร้อม
ด้วย
YouTube เลยร้านที่คุณนัดกิน
อ๋อ อือหือ อืมเอาอร่อย แล้วคือความน่ากินดูนี่ ทอดกันสดๆ โอ้ ให้แน่นๆ กุ้งแน่นๆ ห้าสิบบาท แล้วได้อย่างเยอะ เยอะมาก
ติดตามที่ใน
เอ้ย จริงเหรอ แล้วโปะมัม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 กูดบอย ฟ้าสวยมากโหรูปแบบแดงๆ ส้มๆ ฟ้าหลังฝนมักงดงามเสมอ อันนี้งดงามจริงๆ คือตอนแรกอะตอนนี้หนึ่งทุ่มใช่ปะช่วงห้าโมงถึงหกโมงครึ่งคือตกหนักมาก เราก็เลยกังวลแล้วก็เครียดว่าแบบเฮ้ยวันนี้จะได้มาถ่ายตะลุยกินถนนหลาดใหญ่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ปรากฏว่ามันหยุดแล้วมันก็สวยงามนะครับโหดีมากๆเลย ตามหน้าปกคลิปนะครับ วันนี้จะมาตะลุยกินถนนหลาดใหญ่ มา Update กันว่าหลังโควิด จริงๆแล้วมันก็หลังโควิดมานานมากแล้วเนาะหลาดใหญ่ สองพันยี่สิบสี่ เป็นยังไง เกือบได้ปกคลิปว่าหลาดใหญ่ช่วงหน้าฝนแล้ว แต่แบบฝนมันหยุดก็เลยไม่มีฝนนะทุกคนก็เลยเป็น แต่คือคนบรรยากาศแบบคนเยอะนะดูดิ คนเยอะมาก ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยอะไรอย่างงี้ แล้วก็นัดอะมีทำโพลไป ตอนนี้มันมีถนนใหม่ใช่ปะถนนคนเดินใหม่เรียกว่าชาร์เตอร์ฝั่งฝั่งขนานกันเลยชาร์เตอร์ Walking Street แล้วก็อันนี้เป็นแบบอันดั้งเดิม เห็นคนคอมเมนต์ว่าอยากให้พี่นัทไปทั้งคู่ไม่ไหว กินไม่ไหว จริงๆ เออ ถ้าเกิดเดินเสร็จก็คงสี่ทุ่มแล้วอะเจอร้านไหนอยากกินก็แวะโฟนอยากกินอันไหนก็แวะได้เลย เออ เป็นตลาดที่มาเดินได้ทุกอาทิตย์อะเพราะว่าของกินมันเยอะ อันนี้ก่อนเลยไหมเขาเขียนว่าไส้กรอกภูเก็ต เออแล้วว่าไส้กรอกภูเก็ตคืออะไรถามคุณแม่เขาสวัสดีครับไส้กรอกภูเก็ตคืออะไรอะคุณแม่
เป็นหมูถั่วแล้วก็เครื่องแกงค่ะ ออกหวานๆหอมๆไส้กรอกโบราณ
เป็น หมู หมูถั่วเครื่องแกงเหรอครับ
ใช่ต้องลองชิมดูค่ะ
อ๋อไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
จะไม่เหมือนที่อื่น ไม่เปรี้ยวเหมือนอีสาน แล้วก็ไม่ไม่ใส่เครื่องเทศเยอะเหมือนไส้ไส้อั่วมันจะเป็นของทานเล่นใช่
มันเป็นของพื้นเมืองเหรออ๋อ ขายยังไงครับเนี่ยหกสิบบาท เอาเซตหนึ่งแล้วกันครับ อันนี้เพิ่งมาขายไหมฮะหรือขายนานแล้ว สองปีแล้ว อันนี้ก็คือทำเองทุกอันเลยใช่ไหม homemade
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ เอ่อบางที่ก็จะมีเป็นข้าวเหนียวด้วยอะค่ะ ข้าวเหนียวกับถั่วลิสง แล้วก็ยัดไส้เหมือนกัน มันจะกินคู่กัน แต่วันนี้ไม่ได้ทำข้าวเหนียวมา
ครับ โอ้โหเป็นควันร้อนๆเลย
ใช่ระวัง
คือมันมีถั่ว มีเครื่องแกงใช่ไหมไม่เลยนะครับ
แล้วก็หมู แล้วก็มีข้าวสวยนิดหน่อย
หมู อ๋อ แต่ตรงเนี้ยผมเห็นล็อกไม่เต็มก็คือแบบว่ามันแล้วแต่วันเหรอครับ
เออบางคนเขาไม่ได้มาค่ะ มีวันนี้วันเดียว ถนนคนเดินวันอาทิตย์วันเดียว
แต่ช่วงนี้คนเยอะอย่างนี้ทุกวันเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะ วันนี้น้อยนะ วันนี้น้อย
อันนี้คือน้อยแล้ว
อันนี้คือน้อยแล้ว อาจจะเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกไง โอ้โหควันร้อนๆเลยดูดิ โอ้โหน่ากินมาก อืม แปลกมาก คือไส้กรอกปกติมันก็คือหมูไส้กรอกหมูรสชาติที่เราคุ้นเคยอันนี้คือแบบมันเหมือนกับเรากินเครื่องแกงเครื่องแกงใต้ภูเก็ตอยู่อะแล้วก็ไม่ได้เผ็ด มีความแบบถั่วๆนิดนึง feel เหมือนกับว่าอาจาดนิดอะมีถั่วมีแบบอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่อย่างงี้อย่างงี้อร่อยครับ อืม อร่อยมาก วันนี้เราจะลองเลือกคัดสรรอะไรที่มันแบบมีความ local ด้วยแล้วกันเนาะ ร้านต่อไปอันนี้คืออยากกินมากๆ เพราะจำได้ตั้งแต่รอบที่แล้วว่าแบบอร่อย คือเขาอ่ะจะขายเป็นหมูหมูเค็มแบบนี้ แล้วก็เป็นหมูสามชั้นแบบเนี้ย ความอร่อยก็น่าจะเป็นหมูสามชั้นน่ะ อันนี้ขายยังไงนะครับ
ขายเป็นห่อละสามสิบบาทครับพี่
เลือกได้กี่อย่างอ่ะ
เอ่อเรียกได้สองอย่างครับ
เลือกได้สองอย่าง เอาหมูเค็มแล้วก็หมูสามชั้นแล้วกัน เดี๋ยวกินเลยนะฮะ โอ้ยมีหอมเจียวด้วย เท่าไหร่นะครับ
สามสิบบาท
สามสิบบาท ขอบคุณครับ โอ้โหข้าวเหนียวคือมาแบบร้อนๆอ่ะ ต้องการไม้จากร้านเมื่อกี้ อืมสามชั้นอร่อยมาก อืมมันไม่เป็นเท่าใช้มือว่ะ อืมงั้นอ่ะเหมือนมันแบบ มันต้องจังหวะมันต้องได้อ่ะ จังหวะกินจังหวะจับอะไรอย่างเงี้ย อืมสามชั้นคือแบบ มันของสามชั้นอร่อย ดีมากเลย มันมีหอมเจียวอ่ะ แล้วก็มันทำให้อร่อยมากขึ้น อืมตัวหมูเองมันก็อร่อยเพราะว่ามันเค็มๆ มีความแบบเคี้ยวๆนิดนึง ต้องมาอันนี้ หน้าเด็กมากอ่ะทำไงเราจะกลับไปสิบหกอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ร้านไหนอร่อยไหมในนี้ได้กินยัง
ไข่ปลาหมึก
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เดินเดินไป
ได้ไปเดินชาร์เตอร์ยัง ชอบที่ไหนมากกว่า ทางนี้เนาะอืม ตรงนี้มันเลิศ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เจอ เอฟ ซี แล้วหนึ่ง อากาศก็คือแบบว่าขนาดฝนตกนะ ร้อนมาก ต่อไปเลยร้านข้างๆ เนื้อโคขุนย่าง ตะโกนให้รู้ว่าฉันไม่ใช่หมูนะอุ้ย คุ้นๆ เหมือนเคยมากินร้านพี่ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ปีที่แล้วมาเลี้ยวเดี๋ยวเลี้ยงเร็ว
ไม่ต้องเป็นไรครับ ไม่เป็นไร
ไม่ไม่อมเลี้ยงปีที่แล้วมีคนตามมาเยอะเลยจริง
เยอะจริงไหมเยอะจริงไหม
จริงจริงเยอะจริงเยอะจริง
เขาแบบเจาะจง
เอาวิดีโอมาด้วย
ถ่ายวิดีโอมาด้วย
มาพร้อม YouTube เลย
จริงเหรอ
ร้านที่คุณนัดกิน
อ๋อ อันนี้อร่อยเหมือนเดิมไหมครับ มีเปลี่ยนสูตรไหม
อร่อยเหมือนเดิมนะแต่ว่ารอบนี้จะมีหม่าล่าให้จิ้ม
อ๋อ ของพี่เป็นเนื้ออะไรนะครับวันนี้
ใช่ เป็นเนื้อโคขุน
เนื้อโคขุน เคล็ดลับความอร่อยน่าจะเป็นซอสอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
น่าจะเป็นซอสด้วยแล้วก็น่าจะมีอินฟูหน้าตาดีมารีวิวมันก็เลยทำให้ซอสเนี่ยมันอร่อยไปอีก
โอ้โห
นี่เป็นไง
ลอยแล้ว งั้นผมเหมาหมดร้านเลย
คุณแดนเอากี่ไม้
เอาสักประมาณเอาสามไม้ก็พอครับคนละไม้ วันหนึ่งพี่ขายกี่ไม้ครับเนี่ยอยากรู้
เอ่อพันห้าประมาณนี้
หนึ่งพันห้าร้อย บ้าไม่มีคู่แข่งเลยเหรอพี่
มีนะคะมีแต่ร้านเราคือ
แต่ว่าก็
NutApiwich นี่ไม่ใช่
โอ้ยจำชื่อช่องได้ด้วย มาไม้ละยี่สิบบาทเดี๋ยวลองดูนี่ หม่าล่าคือแบบจิ้มเองได้เลยอ่ะ advance มากอุ้ยอย่างงี้เผ็ดไหมอ่ะเผ็ดไหมพี่
แน่นอนพี่นัท
จริงเหรอโอ้โหเออแบบนี้พออ่าน่ารักน่ารักเดี๋ยวกินธรรมดาก่อน อือหือพี่ควรขายเอาข้าวเหนียวอ่ะเอาจริง
ใช่ไหมเอาไหมข้าวเหนียวเอาไหม
เฮ้ยไม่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 ผมมีผมมีเอามาขอข้าวเหนียวหน่อยนี่ต้องอย่างนี้ทุกคนแบบนี้
ยังอุ่นๆอยู่
อืมเนื้อนุ่มมากซอสดีมาก อืมจบ อร่อย จะลองแบบหม่าล่า อืม โอ้ยเผ็ด แต่ว่ามันอร่อยซอสมันจะแบบหวานๆนิดนึงใช่ไหมก็คือหวานบวกเผ็ดอร่อยเลยให้ลองนะลองดูเขากินเผ็ดป่ะ
ชอบอยู่
รีวิวรีวิว เลิศ
แล้วจริง
มีร้านไหนขายดีมั่งครับในนี้โนหนึ่งในใจพี่เลย
โนหนึ่งเหรอต้องเป็นโอเอ๋วฮะโอเอ๋ว
โอเอ๋วแล้วของคาวมีอะไรอีกไหมฮะ
ของคาวเอ๊ะนึกไม่ออกเลยนอกจากร้านเนื้อเนี่ยนึกไม่ออกเอ้ย
แนะนำ เออโอเคขอบคุณครับ อุ้ย อุ้ยสังขยาน่ากินแวะสังขยาดีกว่าสวัสดีครับ สังขยาเด็ดยังไงครับพี่
สังขยาไร้แป้งค่ะสังขยาภูเก็ตใช่ค่ะ
ไร้แป้งนะฮะ อ๋อ
มีรสไข่กับใบเตยค่ะ
โอ้ยมี มีให้ชิมด้วยอ่ะรสลงใบเตยก่อนแล้วกันครับ
ได้ค่ะ เป็นใบเตยแท้นะคะ
ไม่ไม่ ไม่มีแป้งเลยใช่ไหมฮะโอ
ไร้แป้งค่ะ
้
เอา
อืมเอา อร่อย แต่ว่าหวานน้อยแล้วก็หอมใบเตย
อย่างละครึ่งได้ไหมได้ค่ะได้เลย
มันครึ่งครึ่งได้ไหมครึ่งครึ่งได้ไหม อันนี้เป็นใบเตยแล้วก็
ไข่ค่ะ
ไข่โอเค อืมอร่อยทั้งคู่เลยอันนี้นี่นี่ซื้อใครมาก็ซื้อกลับจะได้ขายมานานยังครับที่ตลาดนี้
สักสองปีแล้วค่ะ
ปีแล้วเฮ้ยทำไมตอนรอบที่แล้วมาไม่มาไม่เจอ
ตลาดนี้สองปีแต่แต่สังขยาประมาณสิบปีแล้วค่ะ
โอ้คือมีร้านอยู่แล้วอย่างนี้เหรอครับ
ไม่ได้มีหน้าร้านค่ะ มีออนไลน์ ก็ขายตามพื้นเมืองภูเก็ตทั่วไป
อ๋อ อ่ามัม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 กู๊ดบอย กระโปะมัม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 กู๊ดบอย ไปสังขยาก่อน อืมอืม ขนมปังก็อร่อยอ่ะขนมมาจากไหนอะครับ คือกินเปล่าๆได้เลยอ่ะเนี่ย ขอบีบอีกได้ไหม ขอบีบข้างๆขอบีบสังขยาเพิ่มได้ไหมครับ
ได้ได้ได้เลยใบเตยเหรอคะ
ใช่ใบเตย
ได้เลย
เออขอบคุณครับแบบนี้แหละ
นี่ก็ชอบประจำ
อืม อืม มายาไข่
哎，给买块尝尝，感觉好好吃。
อืม เนื้อจะมีความหนึบหนึบเอ้ยหนืดหนืดเหมือนกัน แต่ใบเตยมันจะมีความหอมใบเตยเข้ามา คนตัวชอบใบเตยมากกว่าแต่อร่อยทั้งคู่ อยู่น้ำข้างๆเลยแล้วกัน ขอบคุณครับ
มาภูเก็ตบ่อยเนาะ
มาบ่อยมาบ่อยชอบครับ
อาหารอร่อย
มีแฟนอยู่มีแฟนเป็นคนภูเก็ต
อ๋อเหรอ
ล้อเล่น
เปิดตัวหน่อย
<laughs>
พูดแบบนี้นะ น้องผมอกหักแล้วนะเนี่ย
ติดตามพี่ใน TikTok
เอ้ยจริงเหรอ
อ่า
TikTok อย่างเดียวเหรอ
นานนาน
YouTube ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปนี้ออกไปฝากกด
ไหม
subscribe YouTube ไปด้วยนะครับ เอาแตงโมปั่นครับ
ถ้าเป็นจูซอะค่ะจะไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีน้ำแข็ง
อ๋อ เอาเป็นสมูทตี้ดีกว่าแบบจะได้เย็นๆ สมูทตี้ก็คือเอาแบบหวานน้อยหน่อยนะ ช่วงนี้มันหน้าแตงโมไหมครับ
ไม่ค่ะพี่
ไม่ใช่ฮะ แตงโมหน้าฝนจะสู้หน้าร้อนไม่ได้
อ๋อ มันจะไม่ค่อยหวานหน่อยใช่ไหม
มันหวานแต่ว่ามันจะไม่ได้แดงฉ่ำแล้วก็หวานปี๊ด
อ๋อ
เพราะว่าแตงที่ร้านเนี่ยจะเป็นแตงเอ่อคัดราคาจะจะจะแพงกว่าท้องตลาด เราจะทำการเก็บเม็ดให้ลูกค้าหมดเลย
เดี๋ยวกินง่ายกินง่าย
ใช่
ปกติอันนี้น่าจะเรียนอยู่ใช่ไหมฮะ
เรียนอยู่อาชีวะค่ะ
อาชีวะแสดงว่ามาขายทุกวันอาทิตย์ วันจันทร์ถึงศุกร์ก็เรียน
ใช่
ขยันมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะฮะ YouTube ไอ จี TikTok Facebook แล้วก็ทุกคนด้วยนะครับ คนที่ดูอยู่นะฮะ ช่วยกันกด subscribe คนละหนึ่งนะครับ ใกล้ห้าแสนแล้ว ใกล้ห้าแสนแล้ว ให้ดูเนื้อก่อน อืม แตงโมแบบแตงโมอ่ะ เหมือนแบบ เหมือนตกอยู่ในอยู่ในดงแตงโมอ่ะนึกออกปะนึกภาพแตงโมสีแดงๆใช่ไหมเหมือนคนอ่ะหล่นลงไปในแตงโมอ่ะ มันเย็นด้วยอ่ะ อืม อุ้ยขอบคุณนะครับ
เอากลับไปทานที่กรุงเทพ
คนภูเก็ตใจดีจริงด้วยอ่ะ ขอบคุณนะขายดีๆนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เย็นนะคะ
ได้เลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นปูอะไรอะครับอันนี้ ปูจักจั่นเหรอ ปูจักจั่นมันเป็นยังไงอะปูจักจั่น
เป็นปูทะเลน้ำลึกค่ะพี่
ปูทะเลน้ำลึก
ใช่
ไม่เคยเห็นเลย เป็นร้านใหม่เหรอพี่อันนี้ ขายมานานยังครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ยอันที่สองเอง
เป็นเรือของเราเองนะคะออกเองขายเอง
เรือเองเลยดูตัวเองเลย โอ้อันไหนขายดีครับ
เป็นปูทอดค่ะขายดี
อ่ะปูทอดหนึ่งฮะ ขายไงครับปูทอด
เล็กแปดสิบค่ะชุดกลางร้อยยี่แล้วก็ชุดใหญ่สองร้อยค่ะ
เอาชุดเล็กแล้วกันครับ ทอดใหม่เลยไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะทอดไม่ทันเลย
โอ้ทอดไม่ทันเลย อ้าวยังไม่กด subscribe กดเลย เดี๋ยวผมพิมพ์ช่องให้ คุณไหมคนนี้ คุณไหมอ๋อ คุณแต่ยังไม่กด sub นี่อุ้ยน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มดูหอมมากเลยอ่ะพี่ เออ น้ำจิ้มดูดีมากเลยอะแบบกลิ่นแบบกลิ่นดีมากเลยอ่ะ อืม อร่อยมากแบบ ทอดมากรอบๆแล้วก็ร้อนๆมันกินอย่างนี้เหรอมันกัดอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ ทานได้เลย
ไอ้เปลือกปูนี่อร่อยมากเลยอ่ะ ทอดดีอ่ะไม่อมน้ำมันด้วย นี่ดูเนื้อมัน สุดยอด ชอบตลาดนี้ตรงที่ว่าหนึ่งเลยเมื่อกี้ที่มาราคาแบบราคาดีมากแล้วก็เขาแบ่งโซนโซนอาหารกับโซนแบบของของที่ระลึกของจุกจิกอะไรเงี้ยมันแบบว่าเออใครอยากจะเดินกินก็เดินตรงนู้นใครอยากจะมาเดินดูของแบบของฝากของอะไรอ่ะก็ตรงนี้นึกออกปะนั่นก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูกรุบกริบเราจะไปเน้นของกินเหมือนเดิม ร้านเนี้ยเหมือนกับว่าเพิ่งที่ผ่านมานะเห็นว่าเป็นร้านแรกที่แบบเป็นสองบูธอะแล้วก็ location ก็คือ prime มากมันแบบอยู่ตรงนี้เลยอะแล้วคือความน่ากินดูนี่ทอดกันสดๆเรียกว่าจี่ดีกว่าไม่ทอดจี่กระทะ อะไรนะ
พี่จำได้น้องเคยมา
โอ้ยจำชื่อผมได้ด้วยเหรอมีเมนูใหม่อะไรไหมครับมัน
เมนูใหม่ไหมวันนั้นน้องนัดมามีเอ่อมีกุ้งล้วนหรือยังสีดำอ่ะ
ยัง ยังไหมเอ้ยไม่แน่ใจอ่ะ
แต่ว่าวันนี้หมดแล้วนะ
อ้าว
หมดแล้วค่ะ
ทำไงอ่ะ
ต้องมารอบหน้าแล้ว
<laughs> โอ้ยตอนนี้มันมีไส้เยอะมากเลยดูดิไส้หมูไส้ไก่ไส้ผักขมไส้กุ้งผักรวมกุ้งล้วนแต่กุ้งล้วนหมดแล้ว
ตอนนี้เหลือแค่สี่ไส้แล้วค่ะ
เอาไส้นี้แล้วกันไส้กุ้งกุ้งกับผักขมอันนี้ potato เหรอ
ได้ค่ะ
แล้ว vegetable หมดยังครับ
หมดแล้ว
แปดชิ้นหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มาใส่น้ำจิ้มได้อันนี้เผ็ดไหมครับ เผ็ดเนาะ อ่าแล้วก็อันนี้ซอสเกี๊ยวซ่า คือหน้าที่อยากกินแหละหมดหมดเลยกุ้งล้วนแล้วก็ไส้ผัก ก็หมดไส้ไส้หมูก็หมดอันนี้คือกุ้งผสมหมูใช่ไหม อ่ามา โอ้ให้แน่นๆกุ้งแน่นๆกุ้งบวกแบบกุ้งหมู อืมอืม ชอบความไส้แน่นไส้เยอะแล้วก็คือทอดน้ำ less fat อะอ้วนน้อย อ่ะไส้ผักขมมั่ง อืมชอบไส้กุ้งมากกว่า ไส้ไก่ โอ้เป็นตลาดที่ควรมาจริงๆใครมาภูเก็ตอย่าลืมอยู่ให้ถึงวันอาทิตย์นะ มาต่อ ทางนี้ขอบคุณนะครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับนี่ไปเที่ยวไหนต่อ ที่ไหน เหล่ากงอร่อยใช่ไหมไปกินด้วย <laughs> บ๊ายบาย เข้ามาลึกๆเราเจอของดีเป็นขนมแบบเก่าแก่ภูเก็ตสวัสดีครับเอาข้าวเกรียบว่าวอันนึงครับแผ่นหนึ่งแผ่นละสามสิบใช่ไหมฮะสามสิบบาทมีสองแผ่นอันนี้มันเป็นขนมพื้นเมืองภูเก็ตเหรอครับ
ใช่ครับมีเป็นของท้ายเหมืองครับของท้ายเหมืองก็มีภูเก็ตก็มีครับมันจะเป็นของทั้งภูมิภาคเลยครับ
อ๋อ อ๋อขายมากี่ปีแล้วครับพี่
ใช่ครับ แปดเก้าปีได้ครับต้องมีเก้าปีครับ
แปดเก้าปีแล้วโอเคก็คือขายที่นี่ประจำ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าวันอาทิตย์ไม่ได้ขายที่นี่ไปขายที่ไหนอะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีเวนต์ตามโรงแรมบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ
โห
ถ้ามีงานวัดก็ไปตีมงานวัดก็จะไป
อ๋อโฟนโฟนขอทิชชู่เขาหน่อยนี่นี่เอานี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
ขอโทษด้วยเอาใหม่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 
เออ อย่างนี้แหละเรียวๆเออ
มันมันร้อนมากเลยครับ
เตาร้อนเนาะแต่ว่าโอ้คุณแม่ให้คุณแม่เขาด้วยเออ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แผ่นละสิบห้าบาทความเปราะบางนี้ มันเป็นแบบ ขนมกินเล่นอ่ะเดินกินง่ายๆอย่างเงี้ย อืมบางๆกรอบๆด้วยความที่มันเป็น handmade อ่ะมันก็มีส่วนที่แบบว่าส่วนกรอบบ้างส่วนเหนียวบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็สลับกันไป อืม อืมเหมือนเราเป็นมัสคอตอ่ะเราซื้อเสร็จมีแถวเลย เออเฮ้ยผมอยากกินเนี่ย เอาดิดูดิสวัสดีครับ ผมอยากรู้ว่าแม่ค้าหลายๆคนพูดจีนได้หมดเลยฝึกเหรอฮะ
นิดหน่อยจะเป็นแบบของที่ตัวเองขายอะไร
อ่าเป็นชื่อเมนูแล้วก็ราคาอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วอย่างของพี่ภาษาจีนต้องพูดว่าอะไรครับ
เย่หนาเย่จือเอ่อเถียนผิงเย่หนาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อแปลว่าอะไรครับ
เย่หนาก็เป็นกะทิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นขนมกะทิอะไรอย่างนี้
ถ้าเถียนก็เป็นแบบหวานอะไรแบบเนี้ย
อ๋อโอ้ดีนะดีนะแล้วเกาหลีได้ไหมเกาหลีอันยองอันเซโย เดี๋ยวผมเอาที่หนึ่งครับ อ๋อขอบคุณครับเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเป็นแบบขนมพื้นเมืองของภูเก็ตนะฮะอันนี้คือมาตลาดเนี้ยได้ครบเลย ขนมเบสมันจะเป็นแบบกะทิก้นหม้อมันจะมีความหนานุ่มส่วนที่ขอบๆมันก็จะแบบบางๆมันจะได้ทั้ง texture บางกรอบแล้วก็หนานุ่มหอมเตาถ่านด้วยเขาใช้เตาถ่านนะ ต่อไปน้ำมะพร้าวปั่นโดนตกเพราะว่าถ้วยนี้มันดูแบบอยู่เย็นเยือกมันดูเย็นมากเลยอ่ะอันนี้คือตักใส่ถ้วยกินได้เลยเหรอครับเอาแบบนี้
ปั่นนมสดอะค่ะ
เอาแบบนี้แก้วนึงนะ
เอาแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ ขอบคุณครับสามสิบบาท แก้ร้อน อืมอันนี้คือแบบมะพร้าวอย่างเดียวเลยป่ะฮะ
ค่ะมะพร้าวแล้วก็ mix กับน้ำตาล
น้ำตาลนิดนึงมันจะได้แบบหวานหวานสดชื่นอ่าขอบคุณนะครับ ร้านนี้คือแบบคนดูเยอะสุดคนมุงเยอะสุดในตลาดทุกคนเอาส้มตำอันนี้สั่งยังไงอะครับ
เอาอะไรคะดูเมนูแล้วสั่งได้เลยจ้า
อ๋อ น้ำปลาร้าแซลมอนแล้วกันครับ
ค่ะเผ็ดไหมคะ
เอาเผ็ดน้อยครับ
กลับบ้านทานเลย
ทานเลยโหร้านพี่ดูฮอตมากเลยขายดีมากเลยอะ ขายตอนนี้มานานยังครับ
แปดปีแล้วจ้า
อ๋อแปดปีแล้วไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เราไม่สำคัญหรือเปล่า
โอ้ยสำคัญสำคัญแล้วเจ๊เขาต้องปากแดงด้วยนะเป็นคอนเซ็ปต์จะได้แซ่บๆใช่ไหม
วันอาทิตย์สีแดง
อ๋อวันอาทิตย์สีแดงถ้าวันจันทร์
ก็สีแดง
<laughs> ปลาร้านี่ทำเองไหมครับเนี่ย
ต้มเองจ้า
ทำทำเองหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อลูกศรจ้า
อ๋อวัตถุดิบคุณพี่ลูกศรคือแบบสดมากอันนี้คือจากตลาด
แมคโครด้วยตลาดด้วยซุปเปอร์ Cheap ด้วยหลายที่เลยค่ะ วันวันหนึ่งกว่าจะได้มาเป็นส้มตำเดินสายช้อปปิ้ง
โอ้ต้องอร่อยแน่เลยอ่ะ
อ่าต้องลองต้องลอง
โอ้ดูดิฉ่ำแบบ ถูกต้องอ่ะ
ว่าอร่อยไหม
ขอบคุณครับ ครับ ห้าสิบบาทแล้วได้อย่างเยอะดูดิเยอะมาก อืมกลิ่นดีมากเลยอ่ะ แซ่บ อืม มะละกอสดแล้วแบบกรอบมากอ่ะ อืมปลาร้าแบบไม่แรงมากรสชาติเขาจะแบบกลมกล่อมแต่ว่าจะออกเปรี้ยวแบบปลายๆคือรสชาติเขาจะมีความแบบ ไม่ใช่ส้มตำอีสานนะอีสานมันจะน้ำมันจะแบบว่าเหลวๆหน่อยใช่ไหมอันนี้มันจะมีความแบบน้ำเหมือนน้ำปลาร้ามันจะแบบหนักๆนิดนึง รู้ป่ะควรกินกับอะไรไอ้ร้านข้าวเหนียว หมูสามชั้นอ่ะเนี่ยเดี๋ยวซื้อเนี่ยไปกินกับอันนู้นนะโอ้โห มีอยู่ปะหมดแล้ว
Hello, can I have a bite?
Sure sure
I'm joking.
sure
Thank you so much.
Here Thai salad. Do, do you know papaya Thai salad?
No idea.
You wanna try? Where are you from?
U K, U K,
U K. Uh, London?
London, yes.
London. Do you like Phuket?
Yeah, yeah, yeah. It's beautiful here. Wait, what's your name? What's your
Nat. Um, NutApiwich. You want me to type?
I want to follow you.
Ah, okay, okay. นี่ได้คนฝรั่งดูใน
You YouTuber?
post. Yes.
Thank you so much. Thank you.
Thank you. So what's your what's your name?
David,
David?
Mikhail,
Sean. Sean. Ah, nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Enjoy Phuket. Go inter. Please come to Phuket. We have a, a lot of delicious food. <laughs> ซอสนี้เป็นซอสอะไรนะครับ
เป็นเครื่องแกงอะค่ะ เป็นพริกแกง
มีความเผ็ดร้อนกว่านะ
ใช่ มันจะรสชาติจัดจ้านกว่า
เห็นใส่กากหมูด้วย
ใช่
เฮ้ยใส่แคบหมู
ทานกับแคบหมู
โอ้โห โอ้โห กลิ่นร้านนี้คือ damage รุนแรง เท่าไหร่ครับ
หกสิบบาทค่ะ
คือแบบ ร้อนๆเลยทุกคน อืมดี บอกแล้วร้านอยู่ตรงเนี้ยเสียใจพอท้องมาเริ่มอิ่มแล้ว ไม่งั้นจะ react แรงกว่านี้
อันนี้ก็แรงแล้วนะ
มันเหมือนแบบว่าผัดไทยที่มีรสชาติแบบเข้มข้นอ่ะ มีความเปรี้ยวความแบบหอมเครื่องแกงกว่าปกติ เพราะผัดไทยอ่ะมันจะมีแต่รสแบบทางมะขามใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบมีพริกแกงแล้วก็มีตัวแคบหมูที่แบบว่าเพิ่มความหอมความกรอบอ่ะอ้าว เดี๋ยวขอเพิ่มความแซ่บนิดนึงเมื่อกี้รู้สึกว่ามันจืดไป นี่ ไข่พริกแล้วอร่อยเลยแล้วความเส้นใหญ่อะเหมือนกับว่ามันอุ้มน้ำอุ้มซอส แล้วมันหนึบดีมากรอบหน้าจะมากินร้านนี้อีกอะ อร่อยมากเลยครับ ดีมากเลย อวยกันไปอวยกันมา อิ่มมากร้านนี้น่าจะเป็นร้านสุดท้ายแล้วทุกคนเพราะว่าเราก็เดินมาจบแล้วตรงนี้ตะกี้ดูแล้วมันแบบว่า <coughs> ไม่ได้มีอะไรเยอะเป็นตลาดที่ควรค่าแก่การมามากๆคนที่มาภูเก็ตนะครับแล้วก็วันนี้ประทับใจหมดเลยร้านเกี๊ยวซ่าร้านเนื้อโคขุนอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้รู้สึกว่ากินขนมหวานน้อยนะเออขนมหวานน้อยมากแต่เดี๋ยวกินนี้เสร็จอ่ะจะไปซื้อน้ำแตงโมปั่นซื้อซ้ำซื้อซ้ำอร่อยมากคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับการกินของนัทนะฮะชอบอะไรตลาดนี้บ้าง
น้ำแตงโม
น้ำแตงโม
สุดๆก็คือ อะไรอ่ะ <laughs> อ่ะต่อต่อต่ออัตราส่วนน้ำแข็งกับน้ำแตงโมมันแบบมันโอเค
อืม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 เรื่องแบบราคาที่นี่เป็นไงบ้าง
น้ำแข็งไม่เยอะเกินไปเข้มข้น ราคาที่นี่เลิศไม่แพงถึงแม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเยอะ
นักท่องเที่ยวเยอะแต่เขาไม่บวกเยอะเลยเป็นราคาแบบกันเองมากถือว่าดีมากๆเลยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตลาดนี้นะครับมีแค่วันอาทิตย์นะฮะใครที่มาภูเก็ตก็มาแบบอยู่ถึงวันอาทิตย์แล้วก็ค่อยกลับวันจันทร์ก็ได้แล้วก็ถ้ามาอีกเดี๋ยวจะไปเดินกินตลาดชาร์เตอร์นะครับบ๊ายบาย